วันนี้มาดูนกกรีนชีค หัดบินครั้งแรกนะครับ เป็นวันแรกที่หัดบินครับ ยังกลัวๆอยู่ ไม่กล้าบิน เอาอาหารมาล่อแล้ว อาหารอยู่นี่ มาดูครับว่าจะบินมาหาหรือเปล่า เฮ้ย มา เร็ว เร็ว มาเร็ว มา ครับบินเก่งนะครับบินเก่งมาก มา เห็นไหม บินแล้ว เร็ว <laughs> เอา ดูครับขึ้นมือแล้วครับเนี่ย นี่ มา เอา สุดพรแล้วครับ มันก็ยังไม่ขึ้น กลัวนะครับกลัวกลัว ไม่กล้าบิน เอาขึ้น ขึ้น ขึ้นเอา ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น ไม่เอา มา เดี๋ยวจับโยนดีกว่าครับ จับโยนดีกว่า <laughs> ยกก็ไม่ไป ครับ ดูนะครับ มันจะไปแค่ไหนดูนะครับ ไป <laughs> ไปไม่ถึงไหนอีกทีครับอีกทีครับดูครับ ไป ไม่ไปไหน อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ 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 ไม่ไปไหนเลยนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ต้องเอาผู้ช่วย ถือ มาแล้วครับ บัวเขียว มาแล้ว กินอาหารนะครับ อุตส่าห์ปล่อยให้อดตั้งหลายชั่วโมง ไม่ทำให้เพื่อเลย พัก เดี๋ยวให้มันพักกันนะครับเดี๋ยวรอสักพักเผื่อมันจะชิน อันนี้มันยังไม่ชิน แบบเนี้ย
นี่ครับสนาม อเนกประสงค์นะครับแถว หัวหมาก แถวรามคำแหง กีฬาสนามกีฬานะครับ มันเป็นพื้นที่ วิ่งเล่นของสัตว์ได้ ปกติก็จะมีแมว มีหมา มาวิ่งเล่นกันแถวนี้นะครับวันนี้ก็เลยเอา เจ้ากรีนชีสมาฝึกบินนะครับ วันแรกที่ออกจาก ในบ้านนะครับเป็นวันแรกที่ออกพื้นที่ ก็เลยกลัวๆนะครับ ปกติการฝึกอยู่ในบ้านจะเรียก แล้วก็ปล่อยให้บินอิสระอยู่ในบ้านนะครับ วันนี้ก็เลยเอาออกมานอกพื้นที่ดู ปรากฏว่าไม่กล้าบินนะครับบินไปก็ รีบบินกลับอย่างเร็วนะครับกลัว เพราะว่าสภาพแวดล้อมเขาไม่เคยมาด้วย นะครับ ก็ถือว่าเป็นการฝึกนก
มาแล้ว
ครั้งแรกนะครับของเจ้าบัวเขียว นะครับปล่อยบินไปก็ยังกลับมาที่เก่าเหมือนเดิม มาลองดูนะครับว่าเขาจะบินไปได้ไกลแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันแรก
ไป
นี่ครับครูฝึกนะครับ
ไป
นี่ช่วงไปนะครับหนีครับหนีแล้วนี่ครับ กลับมาที่คอนนะครับ
ไปไกลๆแต่
ก็ไปได้ประมาณ3 คืบนะครับ
<laughs>
ขนาดเครื่องออกไปแล้วนะครับ3 คืบ ก็เป็นการปล่อยบินนก ไปได้อุ้มไปตัดไปนงไม่ได้ เป็นการปล่อยบิน3 คืบนะครับ ปล่อยบิน3 คืบนะครับมาที่ตากล้องนะครับ
กลัว ไม่ว่าใหญ่หรอนี่
บินได้เลยตัดไปได้มันจิ้น
เอาไป
นี่ครับนี่บินกลับมาอย่างเร็วนะครับ
ไม่ไป
ไม่กล้าไปนะครับกลัวนะครับมีนก เอี้ยงนกเขาแล้วก็นกพิราบหลายๆนกนะครับอยู่บริเวณนี้ เที่ยวหากินกันตามธรรมชาติ แต่เจ้าตัวนี้นะครับ เพิ่งจะออกมาครั้งแรก ปล่อยเล่นดินเลยนะครับนี่ เป็นการฝึกครั้งแรกของเจ้าบัวเขียว การออกสนาม ฝึกบินอิสระนะครับ นี่นะครับไม่ยอมอยู่นะครับไปที่คนนะครับ
ไม่กิน
นะครับ นวดปะตั้งกติฟืนนวดตั้งแต่มันบินรอบมาก็ได้ <laughs> เราฝึกอีกแบบนะครับเราไปทิ้งไว้ที่พื้นนะครับ มา <laughs> เดี๋ยวเรามาฝึกดูนะครับเราทิ้งไว้ที่พื้นนะครับแล้วก็เราเดินหนีมัน นะครับเราทิ้งไว้เลยเนี่ยเราทิ้งไว้เนี่ยทิ้งไว้เลย นะครับเราทิ้งมันไว้ แล้วก็เราเดินหนี <laughs> นี่นะครับ
ไป พี่เสือ
นี่นะครับบินขึ้นบนต้นไม้เลยนะครับนี่นะครับ
อ่ะเอามา คนเดียว
เรามาดูนะครับว่า
อยู่ต้องปั่น
นกปล่อยบินอิสระครั้งแรกนะครับขึ้นบนต้นไม้นะครับ เราจะปล่อยลงว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวมันก็ลง
รับมาแล้วนะ รับมาแล้วนะ
นี่นะครับ นี่บินลงมาแล้วนะครับบินลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ ครั้งแรกนะครับขึ้นบนต้นไม้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
อ๋อนี่
สงสัยกลัวนะครับแป๊บเดียวมารีบลงเลย
ไม่กิน
นะครับ
ไป
ปล่อยนี่
โยนเลย โยนเลย
เราปล่อยให้บินไปไม่ได้นะครับเราปล่อยให้บินกลับดีกว่า โดยการเราเอาไปวางไว้ที่พื้นนะครับเอาไป ไว้ที่พื้นแล้วมันจะบินกลับมา ฝึก
ขึ้นขึ้นขึ้น
ความเคยชิน
ขึ้น
ให้มันชินสนามก่อนนะครับ
มาเร็วมาเร็ว
เพราะว่าเราปล่อยเพี้ยงให้มันบินไปมันก็ไม่ไป นะครับเอาไม่ได้เราเอาไปวางไว้ที่พื้นเหมือนเดิม เป็นการฝึกนะครับ ไปไกลเลย เอ้ยบัวเขียวขี้เกียจนะครับขี้เกียจบิน นะครับ บัวเขียวขี้เกียจบินนะครับ
ที่การวิ่งยังไงโอ้แม่จับเลยอ๋อจับพี่ดิจับพี่จับ
นี่นะครับเราไปดูกันอีกรอบนะครับ
ยับทุกก่อน
นี่นะครับเราจะเอาบัวเขียวไปวางไว้ที่พื้นให้กับนกกระจอกนะครับนี่เอาบัวเขียวไปวาง เพราะว่าให้เขาบินไปเขาไม่ไปนะครับ เป็นครั้งแรกของบัวเขียว ทีนี้เราปล่อยไว้กับพื้น เราปล่อยไกลๆเลยนะครับเราทิ้งไว้กับพื้นเลยนะทิ้งไว้กับพื้นเลย เราทิ้งไว้ ถ้าเราอยู่เขาอยู่นะครับเราอยู่เขาอยู่ คือหากล้อง ทีนี้เราเดินหนีนะครับเราเดินหนีครับ ไปเลยครับ ไปแล้ว ไปอย่างไวนะครับ
ไปไม่อยากรับไปอยากกลัว
กลับอย่างเร็วนะครับกลับอย่างเร็ว
ขึ้น เอาอ้อมละกินน้ำละกิน
นี่นะครับ
หอบแล้วหอบแล้วหอบแล้วนะครับหอบแล้ว
เราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
จับก็ไม่จับ ครับก็
นะครับกับเจ้าบัวเขียว ฝึกวันแรกเดี๋ยววันต่อๆไปเราจะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะครับกับการฝึกบินอิสระ อันนี้อายุ เจ้าบัวเขียวก็ตอนนี้ประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือน วันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บาย